อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น <laughs> เด็กๆไปน้อง นี่บ้าหรือเปล่าฮะ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เด็กๆไปน้อง ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น <laughs> เด็กๆไปน้อง แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน <laughs> อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น เฮ้ยไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะ ไอ้นี่ก็ตีจังเลย ไอ้สัส <laughs> อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว นี่บ้าหรือเปล่าฮะ นักเลงเหรอ เฮีย สายนักเลงนะกูเดินมาเยอะแล้ว ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยพี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ นี่บ้าหรือเปล่าฮะข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
Monster kill.
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นี่บ้าหรือเปล่าฮะ โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก มีอีกไหมไอ้งามไส้ ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ มีอีกไหมไอ้งามไส้ เฮ้ยไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวละวะแม่มันจังหอมฉุย อ้าวเฮ้ยนี่บ้าหรือเปล่าฮะ ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้วพี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆอ้าวเฮ้ยเนี่ยกูจะแทงให้มิดเลย อ้าวเฮ้ย ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ อ้าวเฮ้ย อย่าดีกว่าไอ้น้อง มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ <laughs> ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือขี้กันวะ ไอ้สัตว์ อ้าวเฮ้ย ไอ้นี่ก็ตีจังเลย <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> อ้าวเฮ้ย